안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับลิซ่านะครับกับเพลง Money เพราะว่าในตอนนี้นะครับคลิป Dance Performance ของ Money นั้นมียอดวิวทะลุ 700 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่แฟนๆเนี่ยลุ้นกันมาเมื่อวานว่าจะถึง 700 ล้านวิวตอนไหน ตอนนี้นะครับถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยกับ 700 ล้านวิวของ Money จากลาลิสาหรือว่าลิซ่า Blackpink นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็น Exclusive Performance Video นะครับของเพลง Money ไม่ใช่ MV แต่ว่ายอดวิวเนี่ยปังมากๆเลย 700 ล้านวิวนะครับใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ 1 ปีกับอีก 26 วัน หรือว่าประมาณ 390 วัน หรือว่า 391 วันนั่นเอง ตั้งแต่ปล่อยเพลงนี้มานะครับบอกเลยว่า Money นั้นเนี่ยเขาสร้างเรื่องราวต่างๆ ไว้มากมาย สร้างสถิติดีๆต่างๆ ไว้มากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลง B-side ที่ปังมากๆ ถึงแม้ว่าไม่มี MV เนี่ยแต่ว่ายอดต่างๆเนี่ยดีมากๆเลย ล่าสุดนี้ก็ได้ 700 ล้านวิวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆในวันนี้และก็เป็นข่าวดีสำหรับชาว Blink มากๆเลยนะครับและก็มีเรื่องบังเอิญที่น่ารักมากๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่ 20 ตุลาคมที่สามารถทำ 700 ล้านวิวของ Money ได้ตรงกันพอดิบพอดีเลยนะครับกับ 600 ล้านวิวก่อนนะครับในวันที่ 20 มิถุนายนเป็นวันเดียวกันเลย แต่ว่ายอดวิวเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 100 ล้านวิวกันเลยทีเดียวนะครับโซโล่เดี่ยวของลิซ่าเนี่ยบอกเลยว่าปังมากๆไม่ว่าจะเป็นลาลิสาหรือว่า Money เองก็ตามนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่าชื่นชอบเพลง Money กันแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรให้กับลิซ่ากันเยอะๆนะครับในตอนนี้เนี่ยทาง YG ก็ได้ปล่อยโปสเตอร์ออกมาให้แฟนๆนั้นให้เก็บเข้ากรุสมบัติกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเป็นโปสเตอร์ที่มีความเรียบง่ายแต่ว่า swag มากๆแล้วก็ดู fierce มากๆเลยลิซ่าของเรานั้นก็มากับผมแกละนะครับหน้าม้าสวยงามมากๆกับชุดที่อยู่ในคลิปวิดีโอ Exclusive Performance Money นั่นเอง รูปภาพเนี่ยถึงเราจะเคยเห็นแล้วนะครับ แต่ว่ารูปภาพนี้เนี่ยก็ทำให้แฟนๆรู้สึกถึงความ Impact ของเพลงนี้มากๆเลย อยากเห็น MV นะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเพียงแค่คลิปวิดีโอ Dance Performance นั้นก็ยังปังขนาดนี้แล้วบอกเลยนะครับว่าถ้าหาก MV เนี่ยแฟนๆต้องปั่นวิวกันแบบว่ากระจัดกระจายแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อนะครับทุกคนยอด 800 ล้านวิวต้องมาในปีนี้แล้ว 900 ล้านวิวเนี่ยจะต้องมาในธันวาคมนะครับแล้วก็ฉลอง 1,000 ล้านวิวให้กับลิซ่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลิซ่าในฐานะของศิลปินเดี่ยวกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับลิซ่ากันเยอะๆนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ